ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ
สนับสนุนโดย ใหม่ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้น เปาวินวอชลิควิด
เดี๋ยวฉันจะส่งสายตรวจไปคอยเฝ้าบ้านแกตลอดทั้งคืน
แค่นี้ก็ให้พลาด ทำไมไม่ส่งให้ปรีชาไป
ผมคิดว่าแค่แอบไปถ่ายรูปบ้านมัน ก็เลยส่งเด็กไป ไม่คิดว่าไอ้นาวินมันจะกลับมาครับ
เราเลยทำให้มันรู้ตัว
ถึงมันจะรู้ตัว มันก็หนีไม่พ้นหรอกครับนาย เรารู้บ้านมัน เดี๋ยวรอให้มันตายใจอ่ะ แล้วผมจะไปจัดการมันเอง
ช่อ พ่อนาวินจะมาแน่เหรอลูก
เขาบอกว่าจะมานะคะคุณย่า
นี่มันก็ดึกมากแล้วนะคงไม่มาแล้วมั้ง เอางี้ลองโทรไปถามสิ
ไม่ต้องโทรหรอกค่ะ ถ้าเขาบอกว่าเขาจะมา เขาก็ต้องมาค่ะ
กับข้าวไว้ไงเย็นหมดละย่าว่าเก็บก่อนดีกว่านะ
เดี๋ยวช่อเก็บเองค่ะ คุณย่าไปนอนเถอะนะคะ นอนดึกๆ เดี๋ยวก็เวียนหัวอีก
อ้าวพ่อนาวินมาพอดีเลย
สวัสดีครับคุณย่า
กำลังจะเก็บกับข้าวเลย
ขอโทษทีครับพอดี ผมมีเรื่องยุ่งนิดหน่อยนะครับ
คุณทานข้าวมาหรือยังคะ
ยังเลยครับ
งั้นเดี๋ยวฉันไปอุ่นให้นะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ ผมผมทานได้ครับ
ไปอุ่นก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวข้าวมันเย็นหมดละ
เอ่อไม่เป็นไรครับทหารทานง่ายนะครับแค่นี้ก็ดีสมเพชแล้วครับ
งั้นก็ตามสบายค่ะ ดูแลหน่อยนะลูก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
หิวไหมคะ
หิวครับ คุณทานหรือยังครับ
รอคุณไงคะ อีกนิดไหมคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้คุณดูแปลกๆนะคะมีอะไรหรือเปล่า
เปล่านี่ครับ
ฉันอ่านแววตาคุณออกนะคะ
ผมคง โกหกไม่เก่งเลยนะครับ
คุณก็อย่าโกหกสิคะ การโกหกกัน ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติกัน
แล้วถ้าเป็นการโกหกเพื่อให้คนอื่นไม่ทุกข์ใจล่ะครับ
คุณอย่าตัดสินใจแทนคนอื่นสิคะ ถึงแม้ว่าความจริงมันจะแย่แค่ไหน คนที่เขาฟังเนี่ย เขาอาจจะรับได้ก็ได้ อย่างน้อยเขาก็รู้สึกว่ามันคือความจริง
ผมขอโทษนะครับ ผมสัญญา ว่าต่อไปผมจะไม่โกหกคุณอีก
สัญญาแล้วนะคะ
สัญญาครับ วันนี้ผมสูญเสียลูกน้องคนหนึ่งไปนะครับ จากภารกิจล่าสุด ผมรู้สึกแย่มาก ผมก็เลยอยากมาหาคุณ ผมคิดถึงคุณนะครับ
เวลาที่คุณคิดถึงฉัน คุณมาหาฉัน แล้วเวลาที่ฉันคิดถึงคุณล่ะคะ ฉันต้องทำยังไงอะ
ผมเคยเห็นครอบครัวทหารบางคนนะครับ เขาสูญเสีย หัวหน้าครอบครัวของเขา มันทำให้ชีวิตของเขาลำบากมาก ไม่มีความสุข ผมก็เลยกลัว
กลัวว่าครอบครัวของคุณ จะไม่มีความสุขเหมือนกัน
ใช่ครับ ผมไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนมานานแล้ว ผมก็เคยคิดนะครับ ว่าอยากจะมีใครสักคนหนึ่ง แต่พอผมเห็นคนที่ผมรู้จักเขา มีปัญหา ผมก็เลยคิดว่า อย่าเพิ่งดีกว่านะครับ แต่พอผมได้มาเจอคุณเนี่ย ผมรู้สึก ผมรู้สึกบอกไม่ถูกอะ ผมไม่กลัวอะไรอีกเลย แล้วคุณล่ะช่อ คุณ รู้สึก
ชอบคุณหรือเปล่า
คุณบอกผมได้ไหม
เมื่อกี้ ตอนที่ฉันนั่งรอคุณ มันมีความรู้สึกหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ทั้งเป็นห่วง ทั้งกังวล แล้วก็รู้สึกเหงา แต่พอคุณเดินเข้ามา ความรู้สึกพวกนั้น มันก็หายไปหมด
ขอบคุณมากนะครับชอ ขอบคุณมาก
จะอีกนานเท่าไรใจฉันและเธอจะเจอทางออกความรักอยากจะดึงเธอมากอดไว้ให้แน่นที่สุด ในหัวใจ ยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บที่ไม่อาจคว้าเธอเอาไว้ ฉันควรจะทำอย่างไร ขอเพียงสักทางให้เราได้รัก กัน
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันขอแวะไปตึกนู้นหน่อยนะคะ
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ